สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับวันนี้ก็ มาต่อ ป่าภูเขาเช่นเดิมครับเป็นทริป2 วัน 1 คืนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับช่วงบ่ายผมมาต่อตรงนี้นะครับผม มี เสียงเล็กเรียกคำคูคำนะครับแล้วก็มีเสียงโตนะครับมีขัดมีหนุนเลยนะครับตรงนี้นะครับ เป็น นกที่พี่ดำเคยมาใส่ฝั่งทางนู้นแล้วนะครับแล้วผมมาใส่ฝั่งทางนี้นะครับเหนียวจริงครับตรงนี้ แต่เปลี่ยนจุดครับผม ผมก็เลย ลองมาเปิดหมายวันนี้นะครับวันที่2มาตามตัวนี้ดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผม ซึ่งวันนี้อาจจะเปิดช้าหน่อยนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกเอาง่ายๆคือตกตั้งแต่4 โมงเย็นที่ผมปิดคลิปเลยครับผม จนถึง น่าจะประมาณเที่ยงคืนนะครับแต่ตกเบาๆนะครับตกเบาๆตอนแรกตกหนักแล้วก็ตกเบาๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับทั้งคืนครับผม ตอนนี้ก็นี่ครับยังมี น้ำค้างอยู่นะครับ นี่ครับ ก็เลยอาจจะต้องเปิดคลิปช้านิดนึงครับเพราะว่าเช้ามายังไม่สว่างครับก็เลยเอานกไปใส่ ลองดูครับผมหมายแรกครับก็นี่ครับมาครับ นี่ ผีดำครับผมที่เขาใส่ เมื่อวาน นะครับ เจอช็อต
อ๋อ
<laughs> ช็อตดีด้วย
สวยงามครับผมรับรองเดี๋ยวตามไปดูนะครับ ตัวใหญ่ๆตาแดงปีกแดงว้า
ปี <laughs> เกือบครับเกือบเสียนกต่อนะครับผมเมื่อวาน
ซึ่ง
มีช็อตเด็ด <laughs> มีแต่คนมายืนยันคนบ้าอะไรเก็บขนนกต่อตัวเองมายืนยันครับ นกกระปูด ผมเข้าไปดูในคลิปแล้วนะครับนกกระปูดเหยียบคอนนะครับแต่พเนียดไม่ลั่นนะครับถ้าลั่นนี่มีเฮนะครับตัวนี้
แต่รู้แล้วครับทำไมไม่ลั่น
เนี่ยครับเกิดเหตุผิดพลาดนิดนึง
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับทำไมมันไม่ลั่นครับ
นี่เอามาให้ดูเลยยกตัวอย่างให้ดูครับ
นี่ครับ ต่อถึงผมไปต่อผมก็ไม่ได้แต้มครับพรุ่งนี้เมื่อวานอะ นี่ครับ
นี่
เนี่ยผมดันไอตัวล้อมพะเนียดเนี่ย กดขึ้นมาครับผม เนี่ย
นี่
พอมันกดเนี่ยเอาไอตัวนี้ครับดันขึ้นมาพอดันขึ้นมาแล้วมันลงยังไงมันก็ไอนี่มันไม่กระดกครับผมคอนกระดกไม่กระดก
น่า เอาง่ายๆนกป่าเหยียบนะครับเมื่อวานน่ะ
ไม่ได้แต้มครับผม
ลุ้นจนหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะไม่ได้แต้มแน่นอน
ไม่ได้แต้ม
ขนาดนกกระปูดหนักนะครับ ยังไม่ลั่นนะครับ
ยังว่าอยู่ทำไม
ผมเข้าไปดูคลิปแล้วเฮ้ย
มันเหยียบนี่หว่า
เหยียบคอนเลยไต่คอนไปเลยแต่พเนียดไม่ลั่น นี่แหละครับวาสนาไม่มีเมื่อวานอ่ะผมบอกเลย
ไม่งั้นล่ะหน้าชาญฮาๆเลยอ่ะ
ไม่งั้นตีไข่แตกแล้วครับ ผมบอกเลยครับผมก็ทริป อย่างที่บอกครับ2 วัน 1 คืนนะครับเมื่อวานเรา2 คนก็ ไม่ได้แต้มนะครับไม่ได้แต้มไปแล้วก็ช่วงเย็นมาฝนตกด้วยครับแต่เล่นได้ช่วงบ่าย1ไม้นะครับฝนตก นะครับเลยช่วงเช้ามาแก้มือที่นี่นะครับก็อย่างที่บอกว่าขึ้นชื่อในดินแดนในเรื่องนกเหนียว แล้วก็นกคารมนะครับและอีกอย่างคือนกต่อ ถึงเจ้าสองนะครับ
บอกก่อนเลยครับ
ก็มาจากที่นี่นะครับเจ้าสองครับ
จุดกำเนิดของเจ้าสองน่ะอยู่ที่นี่นะครับผม
ใช่ครับผม ก็ที่นี่แหละครับ
แล้ว โดนนกกระปูขนร่วงไป 10% ทั้งข้างซ้ายข้างขวานะครับผม
มา
แต่พอเอาใส่กรงไปที่ศาลาขัน
ง่าหัวจิตหัวใจดี
แล้วพอตอนเที่ยงมาใส่ตรงนี้ครับใส่กรงแล้วได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่ครับผม
ง่า
จิตใจมันได้ครับผม
จิตใจได้ครับนี่นะครับผม
นี่แหละครับ
ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองมา ดูตัวเสียงโตนะครับมีขัดมีหนุนแล้วก็เสียงเล็ก นะครับมีเรียกคำคูคำ แต่อาจจะแบ่งกันครับเมื่อคืนตกลงให้พี่ดำไปเสียงโต เดี๋ยวผมมาเสียงเล็กครับ แต่ต้องมารอลุ้นครับว่าเสียงเล็กตัวนี้นะครับจะเข้ามาหาเจ้าก้าวหรือเปล่านะครับแต่ตามที่พี่ดำเคยใส่เนี่ยโหสู้หน้าชานเร็วมาเร็วสู้หน้าชานนะครับ
เร็ว เร็ว เขาเร็วมากครับผม
ครับผมก็เลยเดี๋ยวมาลองดู
แต่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะเมื่อคืนฝนตก
ใช่ครับฝนตก
<laughs> อาจจะ
แบบตกนานด้วยครับตกนานด้วยอาจ จะทำให้นกป่าแบบ ยังไม่ขึ้นหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องมาลองดูครับผม ก็เหมือนกันครับเดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับว่าวันนี้เรามีเวลาเล่นถึง 9 โมง 10 โมงนะครับจะตีไข่แตกหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่2นะครับยังไงก็ รอลุ้นไปกับเรานะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและที่สำคัญนะครับ ใครชอบสายภูเขานะครับ ติดตามไว้ให้ดีนะครับผมเพราะพวกผมเล่นแต่ภูเขาล้วนๆครับ และที่สำคัญเล่นแต่ต้นไม้ครับผม ยังไงไปรับชมกันดีกว่าครับผม หมายแรกใส่ไปแล้วครับผม นกมาโต้ห่างๆนะครับโต้ดีมากครับแต่อยู่ห่างๆครับไม่ร่วมต้นครับ นี่ครับ นก ต่ออยู่ตรงนี้นะครับส่วนนกป่า อยู่ต้นสะเดานะครับ โต้กันตั้งนานครับ ไม่ลงมาครับ ต้องเดินมาไล่ครับเสียเวลาครับผม ยิ่งวันนี้เวลาน้อยครับผม นี่ครับ ตอนนี้เก็บของเดินมาไล่แล้วครับ ตรงนี้มีนกเยอะนะครับ มีคูอ่างคารมดีด้วยครับ ตรงนู้น หมายนี้ทริปหน้าต้องมาตามอีกแน่นอนครับ นี่ครับเดี๋ยวเดินไป ดูนกต่อครับ เล่นกันจน ต้องยอมครับคนต้องยอมครับเพราะว่า อยู่คนละต้นครับไม่ลงมาครับผม นี่ครับผม นี่คือนกต่อ นกป่าบินมาอยู่ต้นสะเดานะครับ นี่ครับ เกาะต้นสะเดาครับ ต้องเดินไล่หนีครับนี่ครับนกต่ออยู่นี่ครับ นกป่ามาเกาะกิ่งนั้นแล้วก็มากิ่งนี้ครับแล้วก็สู้กันยาวมันบินมาเลยครับ นี่ครับ หมายแรกครับไม่สำเร็จครับผมเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปครับวันนี้เวลาน้อยครับต้องทำแต้มไม่ได้ครับผม ครับผมก็ เปิดหมายใหม่ กับพี่ดำครับนั่งอยู่ข้างๆครับ นู่นครับแพนไปนู่นเลยครับเจ้ากาวอยู่นู่นครับ พี่ดำเอาเมืองการ ฝึกที่นี่ครับ
มันหลอกให้ดีใจครับตอนมานกป่าคัน แต่พอเอาขึ้นใส่
เดี๋ยว มันผมว่ามันไม่ได้หลอกหรอกมันขันสองคำชวนผมใส่เลย <laughs> ไม่รู้ว่า มันอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้ขันสองคำถอยรถลงมาครับใส่ปุ๊บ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 เลยครับ พอใส่ปุ๊บ มีแต่นกต่อครับขันตอนนี้ครับ นกป่าไปไหนก็ไม่รู้ครับแต่ให้ดูทำเลครับผมทำเลดีครับนี่ครับทำเลดีมากครับ เจ้ากาวก็ขันอยู่นะครับนู่นครับทำเล หมายสองแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนใส่เจ้าก้าวเดินมานะครับ เห็นบอกนะครับ เราต้องเอาแต้มให้ได้
ผมไม่หวังครับผมเพราะผมเอานกฝึกใส่แล้วขันหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยต้องหวังสิครับเนาะต้องหวังครับผมยังหวังเลยเนี่ยเหลือเวลาแค่ลิบหลีนี่ยังหวังเลยครับ เผื่อเข้ามาครับ
นกป่ามันหลอกให้เอาใส่นี่หว่า
ขันสองคำชวนผมต่อเลย <laughs> ไม่รู้หาจรหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับแต่ทำเลดีครับทำเลน่ามีนก น่าจะมีเจ้าถิ่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าลงกินดินหรือเปล่านะครับตอนนี้
ติดถนนด้วยครับผมเนี่ยถนนอยู่ใกล้ๆด้วย
ใช่ครับนี่ครับถนนครับ เปิดไม้ใหม่ครับเนี่ยครับเป็นไม้ใหม่ที่เรามาครับไม่เคยมาต่อตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงมารอลุ้นกันต่อครับผม ครับหมายสอง นกเข้าร่วมต้นนะครับ มาใส่ขนครับผม ก้าวเรียกตั้งนานไม่ลงครับผม นี่ครับยังเรียกอยู่ครับ นี่ก็เป็นหลิวนะครับ พี่ดำมาฝึกนู่นนะครับ นกยังอยู่นะครับจุดเดิมครับบินเข้ามาเกาะที่เดิม <laughs> เหมือนย้ายกิ่งไม่ได้ครับ กิ่งนั้นเกาะปุ๊บเป็นกาวติดเลย
มันเข้ามาทำไมเนี่ยเข้าไปแล้ว
อ่ะบินไปแล้วครับบินไปแล้วครับ เฮ้ยนี่อีกตัวป่ะวะ
นกอะไรไม่รู้
ครับบินไปแล้วครับผม มาร่วมต้นซะแบบโอ้โห ไอเราก็หัวใจรุ่นปุ๊บปุ๊บปับปับปุ๊บปุ๊บปับปับที่ไหนได้มาไม่โต้เลยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวไงไปเก็บครับผมหมายสอง ไม่สำเร็จครับเดี๋ยว มาดูหมายสาม นะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวขอตัวไปเก็บครับผม เฮ้ย แล้วก็มาถึง หมายสุดท้ายแล้วครับต้องไปเก็บครับ นี่ครับเจ้าก้าวนี่ครับตอนนั้นนกป่ามาคูกันต้นนี้เลยนะครับ เอาเจ้าก้าวไปใส่หายเลยนะครับแล้วก็มีเสียงเล็ก คารมดีๆครับอยู่ทางนู้น แล้วก็มีเสียงกลางๆไปโตครับมาตรงนี้ครับ ไม่เข้าร่วมต้นครับ นี่ครับ หมายนี้เหมือน ไม่ได้ให้อาหาร หรือว่าน้ำครับ เหมือนแผ่วๆลงครับหรือว่าเจอสองไม้แรกเล่นหนักเกินไปก็ไม่รู้ครับผม เพิ่งให้อาหารแล้วก็ให้น้ำครับ นี่ครับเดี๋ยวมาลงครับ แต่ตรงนี้ นกค่อนข้างจะมีเยอะอยู่นะครับ แต่เห็นคนที่เขาพูดนะครับมอเตอร์ไซค์มาจอดบอกว่ามีคนเล่นนะครับผม มีคนเล่นครับ นี่ครับ เขาบอกว่ามีคนเล่นเยอะครับโซนนี้ครับเป็นนกที่รู้ครับผม ก็คือใครมาก็จอดเล่นจอดเล่นครับ ครับ เดี๋ยวลงกันครับผม ครับผมก็มาถึงที่รถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็เก็บของนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับผม ก็สำหรับทริปนี้ นะครับ2 วัน 1 คืนเป็นไงครับ
ได้แค่ลุ้นได้แค่เสียว
ลุ้นนี่คือลุ้นนกเข้าใกล้ไอ้เสียวคือเสียวนกต่อจะตายหรือไม่ตาย
แต่หมายใหม่ครับโอ้ย
นี่ครับหมายใหม่
สุดยอดครับหมายนี้สุดยอดจริง
นกเยอะครับนกเยอะ
นกเยอะจริงครับผม
ใช่ครับนกเยอะข้างถนนนะครับ เนี่ยดูทำเลครับทำเลน่าต่อมาก แล้วก็มี ว่าไงนะมีมอเตอร์ไซค์
มีมอไซค์มีใครขับผ่านมา
อ่า
ก็ต่อเรื่อยๆ
อ่า
ก็ ไม่ได้หรอก ใครมาก็ไม่ได้กิน ลุงแกเป็นคนเล่นนกเก่าแล้วแกพูดอย่างนี้ครับผมโอ้โห
<laughs> ใช่ครับ
ไอเราก็นี่ขนาดตอนแดดร้อนๆครับ 3:30 4 โมงนกยังขันขนาดนี้ไล่คูกันขนาดนี้นะครับเนี่ย
ใช่ครับไล่คูกันเลย
โอ้โหนี่ถ้าเช้ายิ่งกว่านี้อีกแต่เยอะจริงครับนกบริเวณเนี้ย
เยอะเยอะเยอะถ้าเช้าเช้าน่าจะ work เลยครับเดี๋ยวต้องมารอดูเนี่ยครับนี่คือเปิดหมายใหม่วันนี้นะครับ ดู ทิวทัศน์ภูเขาครับผมดูแดดครับ แรงมากครับ
แรงมากแรงมากแดด
นี่ครับดูเจ้าก้าวครับ เจอแดดครับโอ้โหสบายใจครับผม ส่วนนี้ครับนกใหม่เมืองกาญครับออกบ้านครั้งแรกครับ ไม่เหนื่อยครับเดินอย่างเดียว ไม่มีขันสักคำเลยครับผมเดินอย่างเดียวนี่คือออกบ้านครั้งแรกเขานะครับ พาจับเดินทางไกลเลยครับผมเลยใส่กรงเป็นกรง นกดินครับผมพาให้ เดินทางครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา 10 โมงนะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศ โอ้โห
แดดร้อนสุดๆร้อนมาก
แดดร้อนมากครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับเป็นทริปที่2แล้วนะครับทริปก่อนหน้านั้นนะครับก็แห้วนะครับทริปนี้ก็แห้วนะครับนี่ขนาดมา2วันนะครับ2วัน1คืนนะครับก็อย่างที่บอกว่านกเหนียวจริง แล้วก็คารมเยอะจริงครับ คารมเยอะจริงเหนียวจริงก็ ดินแดนนกต่อนี้ผมก็เห็นเขาพูดหลายคนแล้วนะครับผม พวกผมก็เลยใช้คำว่าดินแดนนกต่อและนกคารมและนกเหนียวนะครับก็สมคำที่เขาพูดจริงๆครับ โอ้
ของดีจัดๆนี่เจอทุกหมาย
เยอะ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 ครับเยอะผมบอกเลย
แต่เอาไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้ครับ
โอ้โห
ต้องหาวิธี
เอาปืนยิงอ่ะได้อยู่ครับยิงให้มันตายอ่ะอย่างนั้นน่ะได้อยู่
เฮ้ยยิงใส่ปีกก็ไปเลี้ยงอ้าว
โอ้ยต้องแม่นมากเลยนะ โอ้โห
โอ้
ตายอย่างนี้
ตายเดี๋ยวผมเดินมา นี่ครับถนนหลักครับดูครับผม ใครมาก็ต่อใครมาก็ต่อครับ
แล้วนกเยอะขนาดนี้โอ้โหสนั่นถนนบริเวณนี้
เช้าเช้าเนี่ยสนั่นแน่นอนครับเช้าเช้าครับผมสนั่นแน่นอนเลย โอ้ย
ที่ใส่เยอะแยะ
ดูคลิปแล้วคงจะเชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าเหนียวจริง <laughs> นี่ครับผมก็เดี๋ยวมาดูนะครับ EP หน้านะครับหรือว่าทริปหน้านะผมบอกได้เลยว่า ต้องมีแต้มให้ได้แล้วนี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่แห้ว2ทริปต่อนะครับแล้ว2คนนะครับ2คน2นกต่อนะครับผม ยังแห้วนะครับผมคิดดูครับผม แล้วไม่เคยเป็นแบบนี้ด้วยครับไม่เคยเป็นแบบนี้เลยครับ นี่นะครับที่ประวัติศาสตร์ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะประมาณ3หรือ4ครั้งครับที่มานี่นะครับที่แห้วนะครับผมนอกนั้นก็มีแต้มตัว2ตัวกลับไปปกติแต่นี่คือเป็นประวัติศาสตร์ครับ แห้ว2ทริปต่อกันเลยครับผม ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวจริง
ของดีเจอทุกทิศเจอทุกหมาย
เจอแบบฮือฮามากคารมอ่ะคารมเจอดีเลยครับมีเปลี่ยนมีหนุนครบเลย
ใช่
โหสุดสุดจริงแต่ไม่เข้าใกล้ครับ
ที แรกขับมานี่เห็นนกเยอะกะว่าโอ้โหแบบคูใส่กันอย่างเงี้ยเอานกต่อขึ้นไม่ต้องไม่เหลือครับ
ต้องบินมา
ต้องบินมาแน่นอนต้องมีแต้มสักพักลุงแกขับมาจอดแล้วก็ต่อนกเหรอครับ
เร็วมาก
ลุงเป็นคนเล่นนกเก่าแต่ลุงเลิกเล่นท่านแหละแล้วลุงบอกโอ้มันต่อไม่ติดแล้ว ใครขับผ่านมาก็ไม่เคยได้กิน
แต่นะครับเขาแนะนำนะครับเขาแนะนำหมายใหม่เรานะครับ
เขาบอกให้นู้นไปไกลๆครับผม
เรา
ไกลๆ
มีหมายใหม่แล้วเขาแนะนำหมายใหม่เขาบอกว่าตรงเนี้ยไม่มีคนเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็โอกาสติดสูง
เขาแนะนำครับผม
นะครับผมนึงบอกว่า กดติดตามไว้นะครับรอดูทริปหน้านะครับมาแน่นอนหมายเนี้ย
ไม่ แกตอนเข้าไปต่อนี่แก ลุงแกไม่เห็นเขาหรือเปล่าที่แกชี้เป้าเข้าไปไกลๆเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> แต่แกบอกไม่มีใครเข้าไปต่อถึงนู่นที่นู่นแน่นอน เพราะมันอยู่ลึก
ใช่
ครับผมสำหรับทริปนี้นะครับ สองคนนะครับ ผมกับพี่ดำนะครับ ต้องลาไปก่อนมาดู EP หน้าหรือทริปหน้านะครับ ผมบอกเลยมันๆลุ้นๆแน่นอนกับสายภูเขาเช่นเดิมครับสำหรับทริปนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ